มาเด้อจ้า กินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนำกันแซ่บๆมีลูกชิ้นพร้อมแซ่บๆนำกันจ้า
เอ้า
แซ่บอืมแมงหยังอ่ะ
เคยเขียนบ่
แซ่บๆแซ่บๆจ้า